สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับ
น้องนุ่นนะคะ
แม่ขวัญนะคะ
น้องฟิล์มนะครับ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปชม
อ่างเก็บน้ำหน้าบ้าน
อ่างเก็บน้ำหน้าบ้านค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ลมก็จะ
ลมก็ถ่ายมาทางเรา
ใช่ค่ะ นี่นะคะ อ่างเก็บน้ำนี้เขาสร้างมาหลายปีแล้วนะคะ
ก็จะมีเป็นปลาดุก
ปลาหลายๆชนิดเลยค่ะ
ปลานิลค่ะ
ใช่ค่ะ สามารถเอาไปย่างก็ได้เอาไปแกงค่ะ
แกงก็ได้
เอาไปต้ม เอาไปทำเป็นป่น
เอาไปเผา เอาไปย่างก็ได้ครับ
ป่นปลาก็ได้
ใช่ค่ะ นี่เลย
เอาไปผัดเผ็ดก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ ตรงกลางนั้นนะคะ ก็จะเป็นต้นธูปนะคะ ซึ่งเราก็เอาไปทำ
สามารถเอาไปทำศาสตร์ได้
เสื่อหรือสาดนั่นแหละค่ะ เอาไปทำได้เหมือนกันเลย นี่ค่ะ ปลามันก็มีปลาหลายชนิดนะคะ แล้วก็จะมีเรือนะคะ นี่ค่ะ สำหรับที่จะขี่ไปหาปลานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่มไม้ใหญ่นะคะ นี่ และข้างๆนะคะ ก็จะเป็น ต้นขี้เหล็กนะคะ ก็จะมีดอกขี้เหล็กมากมายเลย
สามารถเอาไปประกอบอาหารเช่นแกงขี้เหล็ก
สามารถเอาไปทำประกอบอาหารได้ เช่นแกงขี้เหล็กครับ
ใช่ค่ะ นี่ อันนี้ก็เป็นดอกขี้เหล็กนะคะ ดอกอันนี้เลย
ก็ขม
ใช่ค่ะ นี่นะคะ แล้วข้างๆต้นขี้เหล็กนะคะ ก็จะเป็น ต้นนี้เลย ใบจานค่ะ
ใบจานค่ะ
นี่
ใบใหญ่มาก
ใช่ค่ะ จะเป็นใบใหญ่ๆนะคะ ลองเด็ดมาสักใบไหม
ต่อไปนะคะก็จะมาชมเป็น ดอกคูณนะคะ
โอ้ เด็ดไม่ได้ นี่จะเป็นใหญ่อย่างนี้เลย เทียบกับมือนะขวัญดูค่ะ ใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ
แล้วก็
อันนี้ก็เป็นใบจานอีกเหมือนกันเนาะ
ใช่
แล้วก็จะเป็นต้น
ไปก็เป็นดอกคูณนะคะ
มีดอกคูณนะคะ นี่นะคะเป็นสิ่งที่สวยงามมากของวันนี้เลยค่ะ
ที่เห็นตกลงมานั่นก็เป็นดอกคูณค่ะ
นี่ ใช่ค่ะ ดอกคูณหล่นเต็มพื้นเลยเนาะ ตอนนี้ก็ดอกคูณเริ่มหล่นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ อีกไม่นานนะคะ ดอกคูณก็จะเยอะกว่านี้อีกใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะหล่นลงมาเต็มเลยค่ะสวยมาก
นี่ค่ะ
สีเหลืองสวยมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
สีสดมาก
ตอนนี้ก็เริ่มหล่นลงมาที่พื้นแล้วเนาะ ค่ะ
ก็จะเป็นหน้าหนาวแล้วก็หน้า
ใช่ค่ะ นี่ เป็นบรรยากาศบริเวณริมน้ำของหน้าบ้านเรานะคะ ก็จะ สบายลมเย็นๆอย่างนี้นะตลอดเวลาเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลย และนี่นะคะก็คือ เป็นคลิปของวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
แชร์ให้
พวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ